ช่วงนี้ขายดีค่ะ เม็ดผักในผัก
บ่เบียร์กันนะเกี่ยวกันเอาเลยเก้า ได้เที่ยว ห้องละ10 บาท อันนี้เป็น10น้ำพอง อันนี้บ่เป็นน้ำพอง10 บาทด้วยกัน
เม็ดผักในผักขายดีดีค่ะ ช่วงนี้ช่วงเทศกาลปลูกค่ะ
ตามฤดูกาลแม่
ตามฤดูกาลพ่อค้าเพิ่นโฆษณาสินค้าเพิ่นค่ะ
อันนี้น้ำพองของแท้ครับน้ำพองมาจากคนแก่นที่ไหน
<laughs>
ครับ น้ำพองน้ำซี น้ำที่น้ำมูลน้ำป่าน้ำโขง
บรรยากาศตลาดนัดยามมื้อเช้าค่ะยามมื้อเช้ายามมื้อสวยค่ะ อยู่สุวรรณคูหา อำเภอสุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำภูค่ะ มาพบมาพ้อกับช่องคนน้ำพองคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ บรรยากาศตลาดยามมื้อเช้าค่ะ เจ็บแล้วค่ะพ่อค้าแม่ขายก็เจ็บแล้วค่ะพี่น้องค่ะ คนกระเบิดแล้วลูกค้ามาหาจับจ่ายซื้อของกระเบิดแล้ว พ่อค้าแม่ค้าก็กำลังเก็บของค่ะ มื้อนี้คนบ่หลายค่ะพี่น้องคนบ่หลาย คนบ่หลายคนเป็นบุญกฐินเท่าไรบุได้บ่ค่อยมีคน พ่อค้าแม่ขายก็เก็บของแล้วค่ะ บรรยากาศเก็บภาพบรรยากาศตลาดนัดกำลังสิเลิกมาให้พี่ให้น้องเบิ่ง ก็สิเหลือพ่อค้าแม่ค้าเหลือแหน่อยู่ปะปายบ่หลายค่ะ แต่ว่า ก็ส่วนมากก็หาเก็บของแล้วล่ะ เก็บของตึงตังตึงตังอยู่พุ่น ของใช้ของสอยร้านนี้ร้านใหญ่ใหญ่ค่ะ ฤดูกาลนี้เกี่ยวข้าวเนาะค่ะ เกี่ยว เอาไปเกี่ยวข้าวร้านใดก็มีช่วงนี้เกี่ยวข้าวเกี่ยวบ่แม่นเกี่ยวข้าวเกี่ยวเอาไปเกี่ยวข้าวโทษทีค่ะเว้าผิดค่ะ มาพบมาพ้อกับช่องคนน้ำพองคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ บรรยากาศตลาดนัดกำลังสิเลิกค่ะ เก็บภาพบรรยากาศตลาดนัดกำลังสิเลิกมาให้พี่ให้น้องเบิ่งค่ะ อันนี้ร้านพ่อค้าน้อยค่ะนี่ร้านพ่อค้าน้อย ขายดีบ่จ้ามื้อนี้
ไปขายอยู่จ้าพอได้ค่าเลข
<laughs> บ่เอาค่าอื่นบ่ลูกหล่ะ เสียแต่ค่าเลขนั่นติ ของใช้ของสอยหลายอันหลายแนว
ขาพาดเข้ามา
ของพ่อค้ามีสุอันค่ะมีแต่สากกระเบือฮอดเรือรบพุ่นล่ะพูนอยู่ด้านข้างในพุ่นล่ะก็สิค่ะสิยาวออกมาข้างนอกนี่ เสื้อผ้าหน้าแพรของอยากของกิน ของอยากของกินเขาเจ้าก็เก็บหมดแล้วล่ะค่ะเหลือแต่พวกของใช้ของสอยค่ะพ่อค้าแม่ค้าก็กำลังเก็บของค่ะ บรรยากาศตลาดนัดกำลังสิเก็บกำลังสิเลิกมาให้พี่ให้น้องเบิ่งค่ะ บางคนก็เจ็บแล้วล่ะค่ะ เจ็บแล้ว ค่ะ
เก็บกำลังเก็บกำลังเก็บ
ส่วน ของพ่อตาเพิ่นกำลังสิเก็บแว่นตาค่ะ
กำลังเก็บแล้วเนี่ย เขาห่อเขาพกเขาห่อแล้วเนี่ยฮะ
<laughs> แว่นตากำลังสิเก็บ
แรง ไปไล่ตัง
ไป ลงแรงบ่ตา
บ่ลงบ่ลง ยังมาแรงการใส่ไฟ
น้ำแม่ค้าน้อย โอ้ลูกชิ้นสิหมดแล้วตอนนี้ลูกหลาเหลืออยู่หน่อยๆนึงตอนนี้ มาค่ะพิกัดตลาดนัดสุวรรณคูหามาเหมาให้แม่ค้าแน่ค่ะนี่แม่ค้าสิได้เมื่อบ้าน ใกล้สิหมดแล้วในต้นแม่ค้าน้อย ของใส่ของสอยหลายอันหลายแนว
ครับเจ้าเก่าเจ้าเดิมครับ
อันนี้เพิ่นโฆษณาของเพิ่นเจ้าเก่าเจ้าเดิมค่ะคุณเพิ่มเติมคือหัวเหลี่ยมก็เก่า
ครับเพิ่มเติมด้วยหนังศีรษะนี่ ยำแล้วครับผม
<laughs> เม็ดผักในผักขายดีดีค่ะพี่น้องค่ะช่วงเทศกาลนี่เนาะปลูกฝังค่ะข้าวหน้าปลาแล้วก็ปลูกผักหน้าหนาวปลูกผักกินเองค่ะ ค่ะบรรยากาศตลาดนัดยามมื้อเช้าค่ะ เกียวร้านนี่บัดนี่ พ่อค้าแม่ค้าก็เริ่มเก็บของแล้วค่ะ เป็นตลาดสองฝั่งทางค่ะเป็นตลาดสองฝั่งพุ่นฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งค่ะแต่ว่า บรรยากาศตลาดนัดนี่ก็ คนเก็บของแล้วล่ะค่ะพ่อค้าแม่ค้าก็เก็บของแล้วค่ะ พ่อค้าแม่ค้าเก็บของลูกค้าก็เบิดแล้วค่ะมีแต่รถแล่นย่อยๆอยู่ ไปเบิ่งเดี๋ยวคนน้ำพองสิพาพี่น้องข้ามไปเบิ่งฝั่งนั่นค่ะให้รถกายไปก่อน รถหลายหลายค่ะพี่น้องนะเบิ่งโน่นเพราะว่า ไอ้ตลาดนัดมันเลิกแล้วเนาะรถกำลังมาหาเจ็บ มานั่นค่ะรถก็กำลังสิเมื่อบ้าน ลูกค้าพ่อค้าแม่ค้าก็กำลังสิกลับ ลูกค้าก็กำลังสิเมื่อบ้าน ไปบ่ทันใดค่ะพี่น้องค่ะรถหลายเป็นตลาดสองฝั่งทางอยู่สุวรรณคูหาอำเภอสุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำพูค่ะตรงกับมื้อ13ค่ำค่ะพี่น้องค่ะ13ค่ำสิมาพบมาพ้อกับคนน้ำพองอยู่ทางนี้คือเก่าค่ะ เราก็สิเอาภาพบรรยากาศตลาดนัดยามมื้อเช้ามาให้พี่ให้น้องเบิ่งคือเก่าเฮาก็สิไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะออกจากนัดนี้เฮาก็ไปตามนัดใหม่เรื่อยๆค่ะ ค่ะมาเบิ่งฝั่งนี้ค่ะอันนี้ก็เป็นร้านเสื้อผ้าหน้าแพร เก็บของขึ้นรถแล้วกันสิเลิกแล้วสิกลับแล้ว บ้าบินบักพร้าว
ขนมแม่ขนมบ้าบิน
บ้าบินบักพร้าวอ่อน
ไลฟ์สดให้หน่อย
พ่อค้าเพิ่นว่ามาเอาค่ะเพิ่นสิกลับบ้านแล้วเด้พุ่น
อร่อยที่สุดในโลก
ของเพิ่นก็เอาขึ้นรถแล้ว
สดสดทำสดสดมะพร้าวก็ขูดสดสด
เฮ็ดเอง เฮ็ดไปน้ำขายไปพร้อมสดๆเลยค่ะค่ะ
น้ำมะพร้าวสดสดก็มี เอาให้กล้องชิมหน่อยกล้องชิมหน่อยเอาหน่อยกล้องชิมหน่อยเร็ว เอากล้องชิมหน่อยกล้องชิมหน่อย
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวซิมก่อนเด้อค่ะ คนน้ำพองซิมก่อนเด้อค่ะพี่น้องว่ามันสิแซ่บบ่
ยอดสุดยอด
แซ่บค่ะสมเพิ่นโฆษณาอยู่ดอกสะอร่อยแซ่บเพิ่นว่าอีหลี
ครับครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะพิกัดตลาดนัดสุวรรณคูหาเด้อค่ะมาพบมาพ้อกับเพิ่นอยู่นี่เลยค่ะ
13 ค่ำหน้าเจอกัน
ค่ะขอบคุณค่ะจ้ะ13คำหนาเด้อค่ะกันผู้ใดมาบ่ทัน พ้อกันขนมบ้าบินอยู่นี่ค่ะ บ้าบินชาวสวนค่ะบ้านสวน
บ้านสวนมาเอง
อันนี้กรอบพระค่ะพี่น้องค่ะ
ยาย
บรรยากาศตลาดนัดย่ำมื้อแลงย่ำมื้อเช้าค่ะ ค่ะคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆผู้ที่เข้ามาเบิ่งเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามคนน้ำพองเดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะเนาะค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ